ตอนนี้เรากำลังเข้าไปห้วยโทนครับ ที่เรามานี่เป็นช่วง ต้นเดือน 11 เขาก็จะเกี่ยวพวกข้าวโพดพวกข้าวอะไรมันก็จะไม่มีแล้วเขาจะ เกี่ยวไปหมดแล้ว ถ้ามา หน้าฝนมันก็จะมีข้าวมีข้าวโพดก็จะเขียวครับ ถ่ายไปเรื่อยๆเรียวๆ ทางขึ้นก็ ดูแล้วขับ2ก็เข้ามาได้ครับแต่จะเหนื่อยหน่อย แนะนำเป็นขับ4ดีกว่า ถ้าเป็นหน้าฝนก็ลืมได้เลยครับขับ2ผมว่าค่อนข้างจะชันเลย
ของเราชื่ออะไรนะ
บ้านสามหลังห้วยโทนที่จะไปพัก
นู่นไงสาม <laughs>
ดูครับ
คะ อะไรนะคะ ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็ ให้พี่เขาพามานะครับ จะมีคนที่แบบ รถไม่ใช่รถกระบะหรือรถขับสี่ก็จะมีจุดจอดรถอยู่ตรงห้วยโทน ก็ ให้เขาขับพาขึ้นมาแล้วก็มาค้างบนนี้หนึ่งคืน
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราชอบตรงไหนจะให้เขาจอดเพื่อที่เราจะถ่ายรูปก็บอกเขา
โอเค
สวยเนาะ
นี่ตรงนี้จะยังเห็นว่ามีสายไฟฟ้าขึ้นมาถึงอยู่ครับ แต่ตรงที่เราไปนอนเนี่ยจะไม่มีไฟ เขาจะเป็นโซลาร์เซลล์
เฮ้ยนี่เขาทำอะไรกัน อะไรไอ้นั่นน่ะข้าว
ข้าว
แยกกันหมดเลย
นี่พี่เขาจะจอดให้เราร้านกาแฟดูวิวกินกาแฟก่อน งั้นมาต่อคลิป2ครับผม โอเค